เทสปลานะ
ตึกไงนะตึกอ่ะ
เทสสอง อยากรู้ไซส์ปลาว่ามันใหญ่ขนาดไหน
โอเอล ทิมคุยจอกเลยจ้ะ
สองหัวทางนู้นพร้อมยัง พร้อมยังทางนู้น
มันนัดมองตรงมันจะกึก ต้องพลับต้องกึกเลย
ดูไซส์ปลาไปก่อนนะครับ
น้ำเยอะ
มีเม็ดบ้างไหม
มันระบำตัวนั้น
ไตรโนระจัง
ไตรโนข้างนอกเลยจ้ะ
ก็นงตรังเลย
ทางนู้น เทแล้วทางนู้น
บองตรังวะนุ่ง ตรัง
เวียมันพอดจัง
ไตรโนจรังไล่ทางกระโบง
มันมีก้น
ก้น
ก้น ตาก้นเมนตา
มันตันลูกแหล่ธรรมดา บ้านลูกแหล่มัน
มันครับมูนะ นิดเลยมูยวะ
มีดึงมีกระชากบ้างไหม
มุยวะนิดไหนวะ
นี่ ดูสายปลาสายปลา โอ้ตะเพียนตัวหนึ่ง ไปดูแหสองก่อน ได้ตะเพียนตัวเดียว สาวยัง โอ้ เงียบไหม มีดึงมั้งไหม มองยานี่
เมื่อจน
ไหน ดูใส่ปลาปลาอะไรตะเพียน
เพียน
ตะเพียนตะเพียนนูปลานินครับปลานิน สองตัวครับ
เนี่ย
สี่ตัว
สี่ตัวนี่
เยอะตัวโอ้ชุดละลูกว่ะ จนเลยเอาไปเลยจ้ะ
ดูสายปลานะครับสายปลาปลา3 ปีนะครับ
ดูนะครับหวานไม่แตก
ยกมายกมา
หวานไม่แตกนะครับ
พอดีหวานไม่แตกด้วยโอ้โหสี่ตัวครับ
โอ้คุ้มเลย
หวานไม่แตกครับหวานไม่แตก
ปลาตะเพียนสอง นี่
นี่ครับดูเองนะครับ
ดูเอาเองนะครับ
นี่นะครับ
ไซส์ใหญ่ขนาดไหน นี่รุ่นโลกว่าเลย
นี่นะครับ
มีแต่รุ่นโลกว่า
นี่นะครับ
โลกว่า เดี๋ยว
รุ่นโลกว่าครับ
ปล่อยปลา
ใจสะใจ
ปล่อยปลา ปล่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะแจ้งวันอีกรอบหนึ่ง